สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะ ก็ตอนนี้เรา อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้พี่น้องเอ้ยมีแต่ไดโนเสาร์ โอ้ดงไดโนเสาร์นะพี่น้องนะ สระน้ำก็กว้างมาก ก็หลังจากนะคะไป นะยืนยันตัวตนเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไปจ่ายค่าทงค่าเทอมเรียบร้อยนะไปเดินดูหอพักเนาะ เรียบร้อยนะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว พอพาไอเดียมาดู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 พี่น้อง พาไอเดียมาดู บ่อน้ำขนาดใหญ่ โอ้ที่บ้านเราได้ใหญ่ขนาดนี้ก็คงจะดีนะ เนี่ย พ่อลูกก็มาจอดรถรอตรงนี้ เป็นอะไร เจ็บแอว
โอ้ไม่ได้โอ้ โอ้หอนาฬิกามันน่ะ
น้ำพุอู้พุ่งสูงแท้ พี่น้อง
น่าอยู่ราวๆสิบ ยี่สิบเมตรได้
กายพอ
กว่าเฮ้ย กว่าแน่นอนน้ำพุนี่
สามสิบเมตร
โอ้ ยี่สิบเมตรนี่แหละ กลางคืนมันจะสวย
เจ้าจะรู้ได้ไงมันสวยมันมืด
อืมผู้เจ้าไม่เคยมา
เอาก็ไฟไฟเนาะ มันมีไฟด้วยนะ
อ่ะอ่ะพ่อ ไอเดียบอกอะไรนะตอนในรถถามอุ้ยหาวหาวหาวอ่ะถามไอเดียหน่อยเร็ว
มาคุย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  ไอเดียอะไรนะ
อ๋อจังหวัดเอ่อเอ่ออันนี้จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัด
กาฬสินธุ์
อันสร้างไดโนเสาร์อันดับห้าในโลก
ซากไดโนเสาร์
ครับ
ซากไดโนเสาร์อันดับอันดับห้า
ครับ
ของโลก
ของ
น่า
ที่ซาก
ของโลกเลยเหรอ
ซากไดโนเสาร์เยอะที่สุดนะบอลูก
ครับ
อืมอันดับห้าของโลกเลยเหรอ
จากจากโลกจากประเทศเหรอ
ก็ลืม อะไรวะ
<laughs> ไม่รู้ว่าโลกหรือประเทศนะพี่น้องนะก็ยังไม่มั่นใจอีกนะเพิ่งพามาครั้งที่นี่ครั้งแรกนะ
นี่ก็มีแต่ไดมีแต่ไดโนเสาร์นี่
นี่ทางเข้านี่ไดโนเสาร์สามตัวสี่ตัวเนี่ยไอเดีย
อยู่ไหนพิพิพิธภัณฑ์น่ะ
อยู่นู้น
อยู่ไหน
ไปทางเขาวงก็ไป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 ลืม
เออไปทางเขาวงแล้วก็ลืม
อยู่ภูพานเหรอ
แม่นบ่
อำเภอภูพาน
ไปทางเขาวงแล้วก็ลืม
ใช่ไหม
แม่นละมั้งเขาลืม
แมนละมะ
คณะเขาวงก็ตรงไปนู่นขึ้นเขาไปนู่นเหรอ
ก็เมื่อบ้านเล่าเนาะ
นั่นละ อำเภอภูพานน่ะ
อ่าพี่น้อง
พิพิธภัณฑ์
เราก็ มาพักรถก่อนนิดนึงนะ
ใช่มา ทางไป สมเด็จ
อืม
เราไปทางนี้ก็ได้
ไปทางไหน
ไปทางนี้แหละมันก็จะออกอำเภอนาคู
บ่
เอออำเภอห้วยพึ่ง
อืม
อีกสิบแปดกิโลถึงอำเภอห้วยพึ่ง
อืม
เออ
แล้วก็ไปรอขนมกัน
แล้วก็ทางนี้ก็ไปอำเภอสมเด็จเนี่ย
อืม
ทางทางเส้นนี้แหละนี่เราไม่ต้องอ้อม
อืม
เออ
เข้าใจยัง
อ่ะเข้าใจประมาณนี้นะพี่
ไปยัง
<laughs>
น้องนะ เข้าใจแต่ก็ขับไปไม่เป็นเอาดูหอนาฬิกาก่อน อืม
เพราะว่าตรงไปนี้มันก็จะเป็นบ้าน ห้วยพึ่งนะเอออะไรนะบ้านคำกั้ง
โอ้ยบ้านห้วยพึ่งคนว่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปไอเดนะลงไปหนังหันน่ะ
เอาพี่น้องอันนี้เป็น พระพุทธชยันตีหลวงพ่อองค์ดำ
พระพุทธรูปประจำอำเภอกุชินารายณ์
พระพุทธรูปประจำอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์อ่ะขยับไปสิพ่อ ดูประตูประตูมันปิดนะพี่น้องประตูปิดโอ้ไม่งั้นเราได้
ประตูปิด
อืม
ดูแน่เลยเนาะ
ใช่
วันนี้วันไหนวันศุกร์
ประตูปิดนะพี่น้อง
เขาไม่เปิดหรือเปล่า
เราก็เลยไม่ได้ดูพระองค์ดำเลย สวยนี่เนาะ
เป็นกลางน้ำเลย
โอ้จ้างไอ้ไอ้อะไรนะตั้งกลางน้ำเลยเนาะ คงจะโอ้ตอกเสาเข็มลำบากแน่เลยนี่
เพราะว่ามันลึกไหม
ลึกดูไม้เนาะ โอ้พ่อนี่คนอยากได้ศาลาแบบนี้แหละนี่กลางน้ำแบบนี้แหละ
เขาทำยังไง เขาตอกเสาเข็มเนาะ
อืมเขาตอกเสาเข็มนะ อ่ะไปกันพี่น้อง
ไปหาก๋วยเตี๋ยว
ก็พัก นิดหน่อยมาตอนเมื่อเช้าก็ไม่กินข้าวนะ ก็หิวข้าวแล้วทีนี้ เที่ยงจะบ่ายแล้ว หาทางออก อย่าบอกนะหลงเลยตรงนี้
นี่เขาก็มีที่ให้เรานั่งเล่นด้วย
นี่ ที่นั่งเล่นเยอะแยะเลย แต่ไม่มีที่กินข้าว
เกาะกลางอ่างอะไรนะ เลิงซิว
งานวันเด็กแห่งชาติเออเขาจัดที่นี่เหรอ
นู่นแหละพอก็ได้อ้อมไปนู่นแหละแล้วก็ออกทางหอนา
ได้ที่กินแล้วบ่
สรุปเราก็ มากินอยู่ที่ ปั๊ม น้ำมัน
ตรงข้าม
ใกล้ ตรงข้ามปั๊มน้ำมันเนาะ ที่อำเภอเขาวงนะครับพี่น้อง
อืม
ซึ่ง
กินนี้จอดมี
ถนนเส้นทางนี้นี่
รู้จักว่าเขาอยู่อะไรเนี่ย
โอ้ย ไม่อยากจะพูดเลยมีแต่ป่าอ้อย
อืม
<coughs> ไปลงไปสั่งก่อน
ไป พี่น้อง
นะเส้นเล็กเด้อนะ เอฟ ซี นี่นะ ร้านที่เราจะมาทานข้าวนะครับพี่น้อง นะก็ใกล้ตรงข้ามปั๊มน้ำมันนะฮะเอฟ
ไปไหนมาก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
ซี นะกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ สดร้อนๆก่อนนะ เอฟ ซี ก่อนที่จะกลับไปถึงบ้านเนาะ ก็ ระยะทางนะฮะก็ไม่ไกลเนาะทุกท่านนะ จากเขาวงไป หาบ้านก็สามสิบ ประมาณสามสิบห้ากิโลนะครับพี่น้อง อ่ะก็ ดีใจขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ <laughs> นะลูกได้ที่เรียนหนังสือแล้วนะครับพี่น้อง ก็สู้ๆกันไปนะพี่น้อง โอ้ยน่าจะไม่ทันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า พวกเรานะว่าจะลงไปสั่งของนะครับใน วันวันนี้จะทันหรือเปล่าเนาะทุกท่าน เฮ้ย ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพวกเราก็จะ อ่า เข้าทำโครงการนะฮะ อืม ก็จะทำการตัดเหล็ก นะ เอฟ ซี ตัดเหล็กทำห้องน้ำนะครับ อ่าบ้านหลังที่เราไป ดู เมื่อวาน เมื่อวานหรือวันก่อนเนาะ ทุกท่านวันก่อน นะครับ ก็ ไม่นานแล้วครับเนาะทำห้องน้ำก็เนาะ งบประมาณก็โอ้ย ว่ามันไม่เยอะมันก็เยอะอยู่นะฮะ เอฟ ซี <laughs> อ่ะประมาณนี้ครับทุกท่านเนาะเดี๋ยวทานข้าว ไม่ใช่ทานข้าวเนาะทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับโอ้มันมันง่วงนอนยังไงไม่รู้นะ เอฟ ซี นะ อ่ะก็ ตอนแรกก็ว่าจะทานอยู่ที่ อ่าอำเภอกุกุชินารายณ์เนาะนะ <laughs> พา เด็กๆนะไปดู นะ สวนน้ำนะฮะทุกท่าน ว่าจะทานอยู่ตรงนั้นก็โอ้ กลับมาทานอยู่ใกล้ๆบ้านดีกว่าเจอกันใหม่ครับทุกท่านเดี๋ยวทานข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ